อ้าวมาแล้วเหรอมาเอาอะไรมาให้อ่ะ
ครับครับอันนี้เป็นสคริปต์
เอาอะไรมาแลก เอาสคริปต์มาแลกเหรอ
นี่เจ๊ที่กำลังเป็นกระแสป่ะ
ใช่
เจ๊กำลังกระแส
อยากได้ก็แค่ของมา
โอ้ยไม่มีเงินด้วยไม่ต้องใช้เงินเจ๊หิวเจ๊หิว
เขามาแลกกับผม <laughs> ใช่ไม่ได้นะแต่ประเด็นนี้เราคุยกันถึงเรื่องเงินนะ
เอ้า
เอ
นี่
อ
ประเด็นสำคัญเลยดิ
เปิดรายการก่อน
<coughs> โอเคครับเอามา
คุณก็จะมุ่งอย่างเดียวเลย
3 2 1สวัสดีครับ
อีกรอบ <laughs> 3 2 1 สวัสดีค่ะรายการอาทิตย์นี้มาอีกแล้วที่ยังไม่มีชื่อรายการเหมือนเดิม
<laughs> สวัสดีครับ ไม่แล้ว ใช่
ประเด็นที่เราจะคุยกันวันนี้มันก็เป็นประเด็นไวรัลที่มันค่อนข้างจะโด่งดังทั้งในและต่างประเทศเลย
อืม แล้ว เป็นกระแสที่ค่อนข้างที่เขาเรียกนะ
พูดถึง
คบครุนถูกพูดถึงตลอดเวลาใช่
พูดชื่อคนก็รู้จักมันก็คือสีกากอฟเนาะกับคุณเจ๊หงของเรา
เจ๊หงใช่
Uncle Red ใช่ไหม
ใช่
<laughs> account ประเด็นเราเข้าเคสแรกเลยละกันเคสแรกเนี่ยก็จะเป็นเคสที่เจ๊หงเนาะเป็นชายข้ามเพศอายุ38ปีอยู่ที่หนานจิงประเทศจีนนี่แหละ
อ่า อ่า
ซึ่งเขาก็มีพฤติกรรมที่ว่าจะแต่งตัวเป็นผู้หญิงโดยการที่เขาจะแสดงในโซเชียลมีเดียของเขาเนี่ยก็คือเป็นภรรยาที่แสนดีเป็นแม่บ้านอบอุ่นแนวอบอุ่นให้
อ่าแนวคุณแม่แนวมัมแนวมัมคุณมัมมา
ใช่แล้วเรื่องมันเป็นยังไงต่อพี่
ก็คือ เจ๊หงเนี่ยเขา เรียนได้สร้างไอ้เขาขึ้นมา
<laughs> ใช่ใช่
ในเขาเนาะแล้วก็ลวงผู้ชายเรียกว่าลวงผู้ชายเนาะเหยื่อบางคนเงี้ย เขาเรียกให้มีเพศสัมมามีเพศสัมพันธ์ด้วยอะไรอย่างเงี้ย่แล้วก็แอบถ่ายคลิปซึ่งเหยื่อหลายคนอ่ะเป็นเขาเรียกถูกถ่ายคลิปโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
ใช ไม่ได้รู้ไม่รู้
ซึ่งมันก็ผิดกฎหมายของจีนเนาะหลายๆคนก็เลยไปแจ้งความจนเกิดเป็นคดีความอย่างเงี้ยเหตุการณ์ก็มีเขาเรียก
ใช่ใช่ ก็คือคุณเจ๊หงของเราเนี่ยเขาก็มีลักษณะที่เผยแพร่โซเชียลเป็นแบบนั้นเป็น
ใช่
feel อบอุ่นอะไรอย่างนี้
อ่าใช่ครับ
ซึ่งในการทำแบบนี้เขาก็มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีจุดประสงค์ก็คือ
อ่าแฝงแฝง
การที่จะมามีเพศสัมพันธ์ของเขาเนี่ยก็ไม่ได้รับเป็นเงินเป็นทองเนาะ
อ่าก็
ก็คือเหมือนอ่ะ
ของเอาผู้ชายอ่านี่เอามาให้เอามาให้
เหมือนพี่ไงสคริปต์มาวางเมื่อกี้ ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> เราก็อย่า
เออเคลิ้มเคลิ้มเคลิ้ม
เคิม
มันก็ feel แบบเขาเรียกเหมือนนะเอาคุณแค่แบบมีของมาแลก
ใช
อาจจะเป็นสิ่งของผลไม้กับข้าวมีพวกหมดเลยใช่ไหมครับเออเพื่อแบบ
่ ใช่ เพื่อมาแลกกับการที่มอบความสุขให้ปาจิกือคืออะไรคะ
กับปาจิงกึง ใช่ครับ ปาจิงกึง
<laughs> ภาษาของคุณนี่
เพศสัมพันธ์การมีเพศสัมพันธ์มีเพศสัมพันธ์ด้วยกันอะไรอย่างนี้
อ๋อ ใช่แล้วเรื่องราวมันแดงจากการที่ว่ามีชายคนหนึ่งในคนสักคนหนึ่งในสังกัดของเขานั่นแหละ
กลุ่มเหล่านั้นอ่าใช่ครับ
ไปเจอคลิปตัวเองในอินเทอร์เน็ตจนเกิดมีการอะไรนะแจ้งความ
อ่าใช่ ใช่ครับแล้วก็ทีนี้พอมีการแจ้งความหนึ่งคนปุ๊บเหยื่ออะไรที่เหลือก็แจ้งความตาม
เริ่มทยอยออกมาเพราะว่าเริ่มเห็นคลิปตัวเองเยอะขึ้นเยอะขึ้นเนาะซึ่งในเรื่องนี้หลังจากการจับกุมเนี่ยทำให้เราได้รับรู้เลยว่าโอ้โหคลิปทั้งหมดมีเกือบ
ใช่ ใช่ 1,700
1,600กว่า 1,700 กว่าเลยเนาะจากข่าวเขาบอกว่า1691
1,600 หกกว่าๆใช่หนึ่ง
1,691 คนเลย
ใช่เยอะมากนะ
เยอะนะ
จาก เขาเยอะจริงๆคนนี้
เราก็ได้มีการแอมไปลองหาดูละกัน
อ่า insert จากรูปภาพเราจะไป insert จากรูปภาพเราไม่ได้เข้าไปดูวิดีโอโอเค
ซึ่ง จากรูปภาพ ในหนึ่งวันของเจ๊แกในการใส่ชุดหนึ่งชุดเนี่ยหลายคนนะ ซึ่งมันก็เป็นไปได้ที่จะถึงหลัก 1,600 1,700 ในความคิดเราเองเฉยๆนะที่ดูจากกระแสข่าว
ใช่ มันเป็นมุมมองที่ว่าเออเหมือนเขาก็ขยันทำรอบเนาะ แต่มันก็เรียกมันก็มีสิ่งที่ตอบแทนเขาเหมือนกันใช่ขยันทำรอบ
ขยันทำรอบ พี่นี่
ใช่ไหมเขาให้สังเกตคือเขาไม่ได้เอาเงินเลยนะ
การที่เขาไม่เอาเงินเนี่ย เพราะเบื้องหลังเขาเนี่ยติดกล้องไว้ในจุดอับจุดลับที่อ่ะ
อ่าใช่ ผู้ชายไม่เห็น
แต่เขาตั้งใจแล้วแหละที่จะถ่ายคลิป เพื่อเอาไปลงในแพลตฟอร์มที่เขาจะขายเพื่อได้รับเงินไงพี่ใช่ไหม
ใช่ครับเนี่ยหวังเขาเรียกว่าเงินทางอ้อม
ใช
แต่เงินตรงๆนี่คือไม่เอา
่ มันก็เป็นอารมณ์แบบว่า เหมือนผู้ชายก็เหมือนว่าเอ้ยไว้วางใจเฮ้ยคนนี้ดีจังคนนี้อบอุ่นจังดูแลฉันดีไม่เอาเงินฉันด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ได้เขาเรียกว่าไงอ่ะผู้ชายก็มาเรื่อยๆเนาะเยอะขึ้นเยอะขึ้น
ใช่เออ ใช่
โดยที่เขาก็ได้เบื้องหลังเขาก็ได้อีกไงเขาได้เงินเยอะขึ้นเยอะขึ้นเหมือนกันเพราะว่าเขารับเคสเยอะขึ้นเยอะรับเคสพูดซะเป็นหมอเลยทีเดียว
ใช่ด้วย ใช่ ลูกค้าเหรอเออลูกค้าก็ไม่ใช่สมยอม
ใช่ <laughs> พอทีนี้เรื่องมันแดงก็คือเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่าคลิปมันจะว่อนเน็ตได้ยังไงถ้าเจ๊หงไม่ได้โพสต์หรืออัพโหลดลงเองเนาะ
ใช่เพราะคนที่ถ่ายก็มีอยู่คนเดียว
เจ๊แกอยู่คนเดียว ซึ่งที่เราโยงเข้าเรื่องเงินเนี่ยเพราะว่าเจ๊หงแกจะมีกลุ่มลับออนไลน์นะคะเป็นกลุ่มสื่อลามกเนาะในการที่เขาจะเก็บค่าสมาชิกในการเข้าอ่ะประมาณ150หยวน
ใช่
ซึ่งตีค่าก็ประมาณเกือบ
หกเจ็ด
600 กว่า700กว่าต่อ1 account เลยทีเดียว
ประมาณนั้น ใช่โอ้
แล้วมันเป็นต่อเดือนด้วยนะ
ใช่ครับจ่ายทุกเดือน
เหมือนจะน้อยนะเดือนละ600-700แต่ทุกเดือน
ใช่และกี่คนในกลุ่มอ่ะใช่ไหม
ซึ่ง account ที่ไปเจอมาประมาณ 5,000 กว่าคนเลยค่ะ
โอ้โหก็คูณเข้าไป
ก็คูณเข้าไปก็ ก็รับทรัพย์พอประมาณเลยทีเดียว
เยอะอยู่ใช่ต่อเดือนก็เยอะอย่างเงี้ย
ใช่
มีของกินอีกอ่ะมีของใช้อีกมันคุ้มค่าที่สุดแล้วพี่ว่า
<laughs> เรามาคุยถึงว่าช่องทางติดต่อที่เกิดธุรกิจของเจ๊หงกันเนี่ย ที่ไปหาข้อมูลมาเขาบอกว่าเจ๊หงเนี่ยใช้แอปหาคู่ ซึ่งคาดการณ์ก็คือเป็นแบบโมโมทันทันแบบโซหรือเว่ยป๋อ
อืม
เป็นแอปพลิเคชันของจีน
ใช่ครับเขาเรียกมันก็เป็นแอปที่มีคนจีนเข้าถึงเยอะอยู่แล้วเนาะส่วนมากเนาะ
ใช่
มันก็เลยแบบเขาเรียกเหมือนหาผู้คนในการแบบติดต่อสื่อสารได้ง่ายขึ้นด้วย
หลังจากนั้นอ่ะหลังจากที่มีการเขาเรียกว่าอะไร มีการเข้ามาในกลุ่มลับแล้ว เขาก็จะส่งลิงก์คอลเลกชันคลิปของตัวเองน่ะ
อ่า
ให้เขาบอกว่าจะไปอยู่ที่เป่ยตู่คาว หรือเยาเหยาอูหวังผัน เขาเรียกว่าเป็นที่เก็บไฟล์ที่นิยมในหมู่ชาวจีนแล้วกัน
ใช่ครับ
ที่นิยมในหมู่ชาวจีนสายคลิปเขาบอกอย่างนี้ ชาวจีนสายคลิป แสดงว่าก็มีการทำธุรกิจแบบนี้
เก็บคลิปได้ง่ายขึ้นใช่
เยอะเหมือนกัน ซึ่งก็ต้องใช้รหัสเพื่อป้องกันการรั่วไหล
ต้องบอกว่าแพลตฟอร์มเดิมเนาะแพลตฟอร์มเดิมที่เจ๊แกอัพก็คือแอปหนึ่งตัวทีแล้วกัน
อืมอืมอืม
<laughs> แอปหนึ่งตัวทีนะครับเนาะเป็นแอปพูดคุยนี่แหละแต่พอมันมีคนเข้าถึงคลิปนะมันก็จะแบบนำหลุดออกไปผ่าน QQ บ้าง WeChat บ้างอะไรครับที่มันกำลังเป็น แสกัน
QQ WeChat นี่ก็ดังเหมือนกันนะในประเทศเขาเลยเนาะแบบใช้เป็นหลักแหละ
ใช่ จริงๆ ใช่ครับเขาเรียกไงเหมือน WeChat เนาะบ้านเราก็เห็นเยอะส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนเกาหลีกับคนจีนใช้
ถ้าเปรียบเสมือนก็เป็นอะไร Messenger ไหม
feel ประมาณนั้นใช่แต่มันดีหน่อยที่ว่ามันสามารถสื่อสารคุยงานได้ภาษามาได้ง่ายขึ้นอะไรประมาณนี้
ประมาณนั้น อ่า ซึ่งก็อย่างที่บอกไปเนาะว่า พอมันหลุดเขาที่หลุดที่เจอคลิปคนที่เขาไปเจอคลิปตัวเองอ่ะเขาไปเจอใน Telegram
อ่า
Telegram เป็นแอปแบบไหนอ่ะพี่
จริงๆอันนี้พี่ก็ไม่รู้นะแต่พี่ก็แค่หาข้อมูล
<laughs> อ๋อ
มาก็เป็น feel มันเป็น feel แอปแชทนะครับเหมือนทั่วไปเหมือน Line อ่ะ
อืม
feeling Line ก็จะมาอัพวิดีโอได้อะไรอย่างเงี้ยแต่คือการตรวจสอบมันจะน้อย กว่า Line อะไรประมาณนี้ใช่
อ๋อมันไม่ได้แบบต้องตรวจสอบเข้มข้นอะไรขนาดนั้นใช่ไหม
สื่อล่อแหลมได้เยอะขึ้น ใช่ครับ
ซึ่งคนที่เขาไปพบเจอเขาบอกว่าเขาไปเจอในแอปนี่แหละ Telegram มันก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดการจับกุมต่อมา
ใช่
เนาะเพราะเรื่องมันแดงอะเนาะ
ก็มาถือว่าผิดกฎหมาย ผิดกฎหมายใหญ่เหมือนกันของจีนเนาะ
และเป็นเรื่องเป็นราวที่หูทำให้ประเทศจีนเนี่ยค่อนข้างจะเขาเรียกว่าลุกฮือขึ้นมาในการ ต่อต้านเหมือนกันเนาะเพราะมันทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงของประเทศจีนไปค่อนข้างแบบอู้ดังมากค่อนข้างจะ
ใช่ครับ ใช่
worldwide ในทั่วประเทศเลยที่ควรจะรู้เรื่องนี้
ใช่ เอาจริงๆคือเขาเรียกเหยื่อบางรายก็เป็นคนที่แบบเขาเรียกเหมือนค่อนข้างจะมีกระแสด้วยหรือคนที่แบบเออคนที่ดังอยู่อะไร
อ่าใช่ใช่ บางคนก็มีชื่อเสียงในโลกโซชื่อเสียงมีเขาเรียกมีชื่อมีเสียงในโลกออนไลน์บ้างเป็น
<laughs> อ่า ใช่ครับ
อ่ะเป็นฟิตเป็นคุณครูบ้างเป็นฟิตเนสบ้างเป็นนู่นเป็นนี่บ้างที่เขาไม่อยากจะเปิดเผยว่าเขาได้ทำกระทำอะไรหลังๆแบบนี้เนาะลับหลังแบบนี้ซึ่งพอมันแดงขึ้นมาเนี่ยคนก็ไปขุดคุยคนนั้นใครคนนี้ใครซึ่งเจ๊หงเขาก็ถ่ายโอ้โหติดหน้าแบบแทบจะสแกนได้แล้วว่าคนนั้นคือใครถูกปะเจ๊หงแทบจะไม่ต้อง
ใช่ครับ อืม ไม่เซ็นเซอร์ ไม่เบลอร์ทุกอย่างใช่ครับเอาจริงถูกเยอะ ใช่ไหม
ลงทุนเลย
ใช่มีแค่ลงตัว
อ่าแล้วแต่เขาก็มีความสุขด้วยนะไม่ต้องลงทุนเลยมีแค่ห้องมีมือถือ
ลงตัว อ่า แต่เขาอาจจะเหนื่อยหน่อยนะเขารับรอบเยอะ
อ๋อ
อ่า
ก็เขาคงพอใจก็มีแค่ห้องมือโทรศัพท์มือถือตัวเองมีแอปพลิเคชันในการที่จะโพสต์ลงไปเนาะ
อืม
เจ๊หงเนี่ยมีประมาณ5,597บัญชีเลยที่ติดตามแก
โหแล้วจ่ายทีละ 150 หยวน
จ่ายเดือนละ ใช่ค่ะ
โห
ซึ่งคำนวณเงินคร่าวๆเนี่ยก็จะประมาณอยู่ที่ประมาณ700,000 บาทต่อเดือน
อืม ถือว่าทำธุรกิจอะไรนะเราเป็นคนไทยเองเราทำธุรกิจอะไรถึงได้ขนาดนั้นอะ
เขาเรียกว่าเป็น อันนี้เนาะเป็นคำที่โลกออนไลน์คนใช้กันว่าเป็นโมเดลธุรกิจที่ใช้การละเมิดเป็นต้นทุนในการสร้างกำไร
อืม ใช่
หืมดูคำที่เขาใช้ซะสวยหรูเลยทีเดียวเชียว
แต่ผิดนะ
อันก็ผิดจริงผิดจริงผิดจริง
แต่ผิดกฎหมายแต่ผิดกฎหมายแต่ได้เงินดีแค่นั้น
ซึ่ง มีอันนึงที่เขาพูดว่าอะไรนะพี่
ธุรกิจที่ผิดศีลธรรม มีระบบเงิน เป็นเหมือนสตาร์ทอัพ
อืม
โอ้โหเป็นไง
เป็นไง
ดูเป็นหลักการสุด
ที่เราพูดคุยแล้วมันเฮฮากันแบบนี้เราไม่ใช่ว่าเราจะ blame หรือว่าเอาคดีเอาเคสมา
ๆใช่ใช่เพมเหยียอะไรไม่ใช่ครับ
หัวเราะอะไรนะแต่เราแค่บอกว่า คนเรามันวิเคราะห์เก่งแล้วก็แตกประเด็นกันได้เก่งมากจนทำให้เราสามารถรวบรวมข้อมูลแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังได้เนาะ
ใช่ เอาจริงๆมันก็เป็นแบบเขาเรียกเป็นช่องทางธุรกิจเขาเรียกจุดอับของธุรกิจอย่างหนึ่งเนาะที่ว่าเอาจริงคือจะบอกว่ามันไม่มีไม่ได้
อืม ใช่ใช่ ใช่ค่ะ อืม
มันมีแต่แค่หลายๆอย่างมันไม่ได้ถูกแบบตีแผ่ออกมาเฉย
ใช่เจ๊หงเนี่ยได้เป็นภาพสะท้อนสะเทือนใจของผู้คนนะว่าผู้ชายจำนวนมากเนี่ยที่เขาคิดว่าเขาได้การมีเซ็กฟรี
ของฟรี อืม
แล้วแค่แลกกับพวกสิ่งของเล็กๆน้อยๆเนี่ยโดยที่ตัวเองอ่ะเออฉันได้ฟรีละฉันโอเคกับสิ่งนี้ แต่เบื้องลึกเบื้องหลังคุณไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าเจ๊หงได้มากกว่าคุณแค่ไหนใช่ไหมธุรกิจของเขาเป็นแบบไหน
ใช่ บอกของฟรีไม่มีในโลก
ใช่ แล้วก็เขาบอกว่ามันเป็นสัญญาของความสัมพันธ์ยุคใหม่ด้วยที่ว่ากลายเป็นความสัมพันธ์เนี่ยกลายเป็นเครื่องมือในการตลาดไปเคยมีกระแสมาของ OnlyFans เนาะ OnlyFans ที่แบบมีคนดังบางคนมีหลายคู่เลยที่แบบผ่านตัวไปทำเอาความสัมพันธ์ตัวเองมาขายให้ผู้อื่นรู้ในลักษณะที่มันเป็นเรท18บวกขึ้นไป
ใช่
แล้วก็อีกอันนึงคือเรื่องความเท่าเทียมนะพี่เนาะ
เนาะมันก็มีถึงการแบบเขาเรียกพาดพิงเรื่องชายเป็นใหญ่ในประเทศจีนเนาะซึ่งเรื่องนี้ก็ค่อนข้างที่แบบเป็นเรื่องที่แบบ standard ของประเทศจีนอยู่แล้วเนาะซึ่งทุกวันนี้ก็ยังมีเหมือนกันสังคมจีนยังเป็นหนึ่งสังคมที่ชายมีจำนวนมากกว่าผู้หญิง
อืม ใช่
อย่างชัดเจน
ชัดอืมอืมอืม
เนาะ ซึ่งในโลกเนี่ยผู้ชายส่วนใหญ่เติบโตมาโดยที่แบบมีความเชื่อที่ว่าฉันเป็นผู้นำฉันคือคนที่ควบคุมการเว้ยความสัมพันธ์ใดๆ
อืมอืม
เนาะก็คือผู้หญิงควบคุมในหน้าที่ก็คือแบบทำงานบ้าน
อ่าก็คือชัดเจนว่าผู้ชายจะเป็นคนเป็นหัวเรือแล้วกันเป็น
ดูแลลูกอะไรประมาณนี้ ใช่ครับ
ช้างเท้าหน้าในการนำครอบครัวอย่างนี้ใช่ไหม
ซึ่งเจ๊หงเองก็คือแบบสิ่งหนึ่งที่เราเรียกว่าเป็นตัวพลิกเกม
อ่า
สำคัญของประเด็นนี้เลยคือสะท้อนอีกว่าประเทศจีนอีกมุมหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่แค่แบบ ไม่ใช่แค่การเสียศักดิ์ศรี เนาะแต่มันคือแบบการยังสูญเสียความเป็นตัวตนความเป็นส่วนตัว
อืม อื ม
เสียหน้าเสียตาซึ่งเขาเรียกถูกขนาดนะว่าเจ๊หงเนี่ยคือนักล่าเหยื่อในฟอร์มล่อใจ
โหมันจริงนะ
เป็นไงครับ <laughs> จริง
ชาวเน็ตใช้คำได้แบบสุดยอดอะ
สุดยอดมาก เขาเรียกความเปรยๆได้แบบดูแบบฟังปุ๊บเข้าใจ
แต่มันก็ไม่ได้ผิดพลาดไปจากความจริงสักเท่าไหร่มันก็ล่อใจจริงๆแหละใช่ไหมพี่เนาะ
จริงครับ ของฟรี
อืมแล้วก็ไม่ได้โทษผู้ชายเหล่านั้นนะว่าคุณจะถูกลวงล่อไปด้วยของอะไรฟรีๆง่ายๆ
บางที
เขาอาจจะคิดไม่ถึงเหมือนกันนั่นแหละ
ใช่
ใช่ไหมอืมถ้าคิดถึงเขาคงจะไม่ไป
อีกอย่างหนึงคือเขาเรียกไง เหมือนรสนิยมความอยากเขาด้วยแหละเนาะซึ่งแต่ละคนมันก็มันมีไม่เหมือนกันอยู่แล้วไงแต่นี่มันคือพอมันแบบตอบโจทย์รสนิยมเราด้วยเนาะแล้วมันฟรีด้วยไง
อืมอืม อืมอืมอืม ค่ะ อ่า
มันก็เลยโอเคฟรียุทธ
บางเคสก็อะไรนะหิ้วน้ำมันครึ่งขวดมา
โอ้ยนี่ไงของเจ
เหมือนอุ้ยทำไมรู้เยอะไม่ใช่เราก็เสพข่าวมาพอประมาณ
เออ เป็นลูกเป็นลูก
ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าเคสแนวเนี้ยในไทยก็กำลังเป็นไวรัลเลย
อุ้ย
ซึ่งล่าสุดดูวันที่ผ่านมาเมื่อคืนแล้วกัน เมื่อคืนนี่ว่าคนเมืองเนาะเมื่อคืนแล้วกันว่าข่าวเนี้ยต่างประเทศก็เอาไปทำข่าวเหมือนกัน
ใช่ครับเป็นกระแส
เพิ่งเห็นเลยว่าอู้มันพอๆกันเลยนี่หว่าก็คือกระแสสีกากอฟ
ใหญ่มาก เป็นกระแสที่ค่อนข้างที่ยาวนานเนาะพี่หนุ่มเองก็ขยี้
ไม่คิดนะว่าจะติดฟีดนานขนาดนี้แต่ขนาดนี้ยังไม่หายไปจากฟีดเลย
ตลอด จริง เพราะเนี่ยหลายคนก็ไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้ด้วยแหละเนาะ
ใช่พอสืบลึกเข้าลึกเข้า
จาก 5เป็น 10 เป็น10ทีนี้ยาวแล้ว
ขุดขุดขุด ยาว
ยาวไปเรื่อย
ซึ่งขนาดเนี้ยที่เรารวบรวมข้อมูลมาก็ไม่รู้จะสิ้นสุดหรือยังนะแต่ที่เราเอามาพูดกันเนี่ยก็คือพูดในประเด็นเรื่องเงินเนาะ
ใช่ครับ
ซึ่งก็เอาข้อมูลมาพอประมาณละกันซึ่งคร่าวๆละกันเผื่อใครที่อาจจะมาเห็นคลิปเราแล้วยังไม่เห็นสีกากอฟแต่อาจจะเห็นแล้วแหละ
มัน
มันดังขนาดนั้นเนาะ
ไม่ได้นะ
ก็คือสีกากอฟเนี่ยอายุ35ปีเป็นคนพิจิตรค่ะซึ่งเขาถูกจับที่นนทบุรีนี่แหละ
อ่า
เขาจากข่าวจากข้อมูลนะเขายอมรับกับตำรวจว่าเขาเนี่ยเลือกเป้าหมาย ที่เป็นพระที่มีฐานะร่ำรวยแล้วก็เข้าถึงได้ง่ายนี่คือจุดประสงค์ของเขา
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเจ้าอาวาส
ซึ่ง ตอนนี้ก็ถูกตั้งข้อหาพอประมาณแหละทั้งยักยอกเงินสงฆ์ฟอกเงินรับของโจรแล้วก็มีถึงเรื่องการพนันด้วยที่มาเข้ามาเกี่ยวข้อง
ใช่ มีหมดเลยถือว่าครบจบในคนเดียวเนาะ
ค่ะ
เรื่องราวจริงๆแล้วก็เรื่องราวเกิดในช่วงปลายมิถุนาเนาะที่มีคลิปพระสงฆ์
ค่ะ หลุดอีกแล้ว
กับสีกาหลุดเข้ามาแล้วซึ่งจริงๆมันมีเยอะเนาะมันมีเยอะมากๆเนาะ
อีกแล้ว
<laughs> จริงๆมันค่อนข้างที่จะเป็นกระแสอยู่ตลอดแต่แค่บางอย่างมันจะเงียบหรือมันจะดังขึ้นมาเนาะแล้วแต่ว่าบริบทของณ
ค่ะ อืม
ข่าวตอนนั้นมีการพูดคุยยังไงเนาะ
อืม ใช่
โอเคของสีกากอฟเนาะก็เป็นในช่วงของตอนนั้นคือมีตำรวจเข้าไปบุกบ้านสีกากอฟที่นนทบุรี
อ่ะค่ะค่ะ ค่ะ
พบจีวรหลายสิบผืน
ใช
แสดง่ว่าไม่ได้แค่เหยื่อคนเดียวละเนาะแล้วก็มีโทรศัพท์ที่มีหลักฐานมากกว่า
<laughs> ค่ะใช่
80,000 ไฟล์
พอ
โอ้โหเยอะมากเลยก็มีทั้งคลิปทั้งภาพ
เจ๊หงนี่ 1,600กว่าคนเนาะส่วนเคสนี้ก็
ใช่อันนี้คือเยอะไปหมดเลย
ไฟล์ประมาณ80,000ไฟล์เลยทีเดียว
เยอะถือว่าเยอะมากๆซึ่ง
อารมณ์ feel เดียวกันเลย
ส่วนใหญ่แล้วคือเกี่ยวกับพระสงฆ์ที่มีความอาวุโสอยู่และก็มีชื่อเสียง ในหลายวัดหลายแห่งเหมือนกันเนาะ
ค่อนข้างจะดัง
โดยที่สีกากอฟเนี่ยจะชอบแอบถ่ายพระตอนลงที่เผลอตอนอยู่ด้วยกันหรือ
ตอนนอนด้วยกัน
บริบท วิดีโอคอลที่แบบแชทหวานๆคุยกันหวานๆมีเนาะ
ใช่ ซึ่งประเด็นนี้ก็เป็นข่าวอยู่เนาะที่ว่าคุณพระไพลี่ที่ออกมาว่า
แพรรี่
ค่ะคุณพี่แพรไพลี่ของเราเนาะที่ออกมาพูดถึงเหมือนกันที่ว่าการกระทำแบบนี้มันค่อนข้างจะไม่ให้เกียรติชุดที่ใส่อยู่เลยอะไรประมาณนี้เนาะ
ใช่
ก็ไปลองตามข่าวดูได้นะคะซึ่งเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันมีหลุดออกไปจนคนไทยอ่ะนักสืบท่านหนึ่ง
อืม
คนไทยนี่นะถ้าอยากรู้เรื่องอะไรเนี่ยลองวางประเด็นแล้วให้คนไทยเข้ามาช่วยคุณจะรู้เลยว่าแบบไวแค่ไหน
จริง
คุณอยากได้รู้แค่ไหนคุณบอกมา
เขาเรียกติดทุกแฮชแท็ก
ใช่
ทุกที่ทุกแพลตฟอร์มจริง
อยากรู้ต้องได้รู้จะสืบต้องได้สืบ feel นี้เลยคนไทยเก่งมากซึ่ง เขาไปเจอคลิปพวกนี้เผยแพร่เนาะในกลุ่มลับทั้งหลายแหละเทเลแกรมอีกแล้ว
ๆเทเลแกรมตัวทีตัวทีแอปตัวที
เราพูดนี้เราจะเป็นไรปะเนี่ยไม่เป็นไรเนาะเพราะมันข่าวเขาก็ออกอยู่ feel ประมาณนี้ที่เราเอามาพูดก็เป็นการสรุปรวมนั่นแหละ
ไม่เป็นไร ใช่ ใช่แล้วก็ TikTok
TikTok เนี่ยถึงแม้ว่าจะลงแนว18บวกไม่ได้เลยแต่เขาก็จะมีคลิปอะไรนะแชทเนาะแชทเอ่ยคลิปเสียงเอ่ยที่
แต่ว่ามีรูป ใช่โอ้โห
พระได้คุยหวานได้คุยแชทกับสีกาท่านนี้
ใช่
ซึ่งก็หลุดมา
เอาจริงๆคือมันค่อนข้างที่จะชัดเจนมากๆเนาะ
หลักฐานค่อนข้างครบเนาะจากสีกาคนเดียวเลยก็เหมือนเดิมประเด็น
แล้วมันมีเยอะมากใช่ ประเด็นหลักๆเงิน
ที่ทำก็เพราะ
แต่มันก็จะต่างกับเจ๊หงนิดนึงเนาะเพราะนั้นเขารับฟรี
ค่ะ
แล้วหาเงินจากช่องทางอื่นแต่นี่คือเขารับเป็นเงินมาเลย
ใช่ซึ่งก็ประสงค์ชัดเจนแหละว่าถ้าจะมีความสัมพันธ์กับฉันคุณต้องช่วยเหลือฉันในเรื่องนี้เรื่องนี้ก็ว่ากันไปเนาะซึ่งในช่วง3ปีที่ผ่านมาจากการรายงานข่าวนะคะมีเงินเข้าบัญชีของสีกาท่านเนี้ยอยู่ที่ประมาณ385ล้านบาท เลย
มันก็กลายเป็นหนึ่งประเด็นเนาะที่ว่าโอ้โหมันคือช่องทางที่มาจากพระ
เข้ามา เป็นปีและเป็นร้อยร้อยล้านนะ
มันมาจากพระ
ใช่ค่ะ
ซึ่งจำนวนเงินมันเยอะมากๆเลยเนาะซึ่ง
ใช่
มันก็เป็นเขาเรียกพระสงฆ์อย่างน้อย12 ถึง 13รูปอ่ะ
12 13 รูปที่เอี่ยวเนาะที่ข่าวเขาบอกว่ามีการเอี่ยวข้อง
ใช่และยังทุกวันนี้ยังมีแบบเปิดเผยมาเรื่อยๆอีกโอ้โห
มีเอี่ยว ไม่รู้ว่าจะจบที่ตรงไหนเหมือนกันแต่ก็ใกล้แล้วแหละคิดว่าใกล้แล้วเหมือนกันซึ่งเขาก็แบ่งออกไปเป็น2กลุ่มก็คือกลุ่มที่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับสีกาท่านเนี้ยก็จะมีประมาณ8รูปค่ะซึ่ง8รูปเนี้ยเป็น8รูปที่โอนเงินเข้ามาหลากหลายหลายล้านนี่แหละ
ใช่ครับ
และก็อีกส่วนหนึ่งก็คือพระที่เหลือเนาะเป็นเชิงให้ความเคารพแล้วก็ให้ยืมเฉยๆเป็น feel นี้เขาก็จะแยกออกไปเป็น2กลุ่ม
สอง part
ใช่ค่ะ
นะ แต่หลักๆแล้วก็จริงก็คือให้โดยแบบค่อนข้างที่จะเสน่หาซะเยอะเนาะ
ค่ะใช่
มันแล้วมันเป็นจำนวนเงินที่เยอะมากซึ่งหลายๆส่วนก็คือเงินจากญาติโยมด้วยมันก็เลยเป็นที่
ก็มาจากการทำบุญของเราไปสรุปแล้วแรงจูงใจมันก็เป็นเรื่องเงินเนาะแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องเงินธรรมดามันเป็นเรื่องเงินที่ได้ไวเข้ามาไวใช้ไวแล้วก็
ใช่ใช่
ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนอกจากร่างกายอีกละร่างกายของเราแล้วก็เขาก็ไม่ได้แคร์ด้วยว่าชื่อเสียงเขาจะอะไรยังไง
เหมือนกัน
ทำไปก็เพราะเงินและเอาร่างกายเข้าไป
เอาเงินเป็นกลาง
แลกเงินออกมา
เอาจริงคือ เงินนี่มันก็ลดศักดิ์ศรี ของคนได้เหมือนกันเนาะถ้าพูดจริงเนาะ
ค่ะ ซึ่งเขาบอกว่า สีกาท่านนี้เขายอมมีความสัมพันธ์กับพระเพื่อหลอกสูบเงินเนี่ยเป็นรูปไปพอรูปนี้ได้แล้วเขาก็เปลี่ยนรูปไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ก็ยังไม่ได้ทิ้งรูปเก่า ก็ยังมีการติดต่ออยู่ใช่ค่ะนี่แหละก็เป็นเขาเรียกว่ามีการวางแผนการเงินไว้แล้วอย่างชัดเจนในการกระทำของตนเองอะเนาะในการหาเงินก็เหมือนเดิมดักธุรกิจ
ก็ยังคุยไปเรื่อยๆ ซึ่ง นั่นแหละซึ่งเงินก็
มืด
เนาะมาจาก
ก็อย่างที่ว่าไป
ศาสนาของเรา
<laughs> ใช่ค่ะ
อีกแล้วเนาะซึ่งก็เป็นเงินจากวัดเงินจากสิ่งที่แบบคนทั่วไปมากราบไหว้เนาะซึ่งมันก็เล่นกับศรัทธาของคนเหมือนกัน
ค่ะใช่ ความศรัทธาของคนความเชื่อใจของคนไทยมันก็หายไปจากเหตุการณ์นี้เยอะเลย
เขาเลยต้องบอกเงินบางส่วนก็เป็นเงินที่แบบจากค่าน้ำค่าไฟวัดบ้าง
ค่ะ ใช่
เงินที่ต้องใช้บริหารในวัดแต่ก็แบบถูกนำไปใช้ในผิดบริบท
อืม ค่ะใช่ก็มีกระแสเข้ามาว่าแล้วเขาบอกว่าเงินที่คนหนึ่งจะทำบุญให้ไปเนี่ยมันจะไปอยู่ที่ใครกันแน่หลังจากนี้ระหว่างพระกับสีกาเพราะเราไม่ได้รู้เบื้องลึกเบื้องหลังของพระแต่ละรูปเลยว่าเขาจะมีเรื่องราวชีวิตข้างหลังเป็นยังไงเนาะ
นั่นแหละ ใช่ครับ
เราไปเพราะเราศรัทธาเราไปเพราะเราเชื่อเราไปเพราะเราแบบอยากจะทำบุญให้ชีวิตเราดีขึ้น <laughs> แต่เงินทำบุญของเรานั้นจะอยู่ตรงไหน
ใช่ก็จริงๆแล้วคือพระหลายๆรูปก็เป็นถึงเกจิเป็นถึงเจ้าอาวาสเป็นถึงอาจารย์เนาะซึ่งมันคือความศรัทธาที่มนุษย์เขาให้ใจไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยญาติโยมหลายๆคนก็ให้ใจไปแล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าเงินเหล่านั้นไม่ได้ถูกใช้งานในทางที่ถูกเลย
ค่ะ อืม ค่ะ อืมอืม อืมใช่ใช่อ่ะไปกันต่อที่ประเด็นเนาะที่ว่าเขาก็แตกออกมาเป็นสามประเด็นว่าพระเนี่ยอาจจะไม่ใช่ผู้ที่มีธรรมเสมอไป
ประมาณนี้ ถูกต้องครับ
มันเป็นสิ่งที่ถูกมองลบแล้วกัน ผู้คนอาจจะมองด้านนี้ไปละอาจจะไม่ได้เกิดความศรัทธาเท่าเดิมหรือกว่าจะศรัทธาใครสักคนได้อาจจะต้องเช็คประวัติลึกเลยหรือเปล่าเงินวัดเงินบริจาคเงินจากความเชื่อเนี่ยเท่ากับ ใช้ถูกทางหรือเปล่าเพราะเราไม่สามารถตรวจสอบได้ใช่ค่ะ
ก็ถูกตั้งคำถามขึ้นมา
ซึ่งชาวเน็ตก็ตั้งคำถามขึ้นมาเนาะเพราะว่ามันได้รู้เขาเรียกว่าอะไรบัญชีวัด ในการโอนเข้าโอนออกเราไม่ได้รับรู้ตรงนั้นค่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคืออะไรนะคะ
ถูก คนไทยที่กราบไหว้ด้วยความเลื่อมใส จะยังคงเหลือศรัทธา อยู่ไหม
อยู่ไหม อืม
อันนี้มันเป็นประเด็นที่เราค่อนข้าง
<laughs> ขนาดเราไม่ใช่พระเนาะแต่เราก็ยังรับรู้เลยว่าแรงผลกระทบมันค่อนข้างจะ
ใช่ เอาจริงๆทุกวันนี้มันก็มีข่าวพวกนี้มาตลอดแล้วก็เขาเรียกไงมันลดศรัทธาของ
อืม
ชาวพุทธเนาะส่วนมากไปค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยจากการดูข่าวเลยยิ่งมาเป็นกระแสนี้ด้วยแล้วเรื่องหลักๆประเด็นหลักๆเลย
อืม
ที่สรุปได้ง่ายสุดคือเรื่องของเงินนั่นแหละ
อืม
มันเป็นสิ่งที่แบบไม่เข้าใครออกใครจริงๆ
สรุปแล้วคนที่ผิดคือเงินหรือเปล่าจริงเหรออาจจะไม่ใช่เงินหรือเปล่าเพราะว่า แต่การที่เขาเรียกว่าหลงผิดในคุณค่าของเงินต่างหากหลงในเครื่องมือเงินกลายเป็นเครื่องมือที่ทำให้คนกลายเป็นคนแบบนี้ซึ่งความโลภความขาดหรือแบบความไม่พอใจในสิ่งที่มีแล้วก็เป็นสิ่งผลักดันที่ทำให้คนเนี่ยพยายามหาเงินในช่องทางที่มันผิด
ใช่ ถูกต้องครับ
อืม
มันเป็นสิ่งที่แบบเขาเรียกว่ามันเห็นได้ที่สุดอย่างเจ๊หงไม่ได้รวยนะแต่ก็สามารถหารายได้รับจาก
อืม อืม
ทางเพศ
ค่ะใช่
อะไรอย่างนี้เรื่องความสัมพันธ์อย่างนี้สีกาก๊อฟก็จริงๆแล้วเขาอาจจะไม่ได้จนก็ได้
ค่ะ อ่า
แต่เขาก็ยังแบบเขาเรียกไงมันอยากมีมากกว่าคนอื่นที่มันหาช่องทางที่มันรวดเร็วขึ้น
อืมอยู่ปกติก็อยู่ได้แหละอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เขาอาจจะมีแบบฐานะปกติอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะเขาเรียกว่าเงินเนี่ยเหมือนเป็นตัวชักนำเลยแหละชักจูงไปเลยเนาะมีอีกประเด็นที่เราจะคุยกันก็คือประเด็นที่ว่าถ้าทั้งคู่มีเงินตั้งแต่แรกเรื่องพวกนี้มันจะเกิดไหม
ก็พูดเลยว่าไม่แน่ เขาไม่แน่แล้วเพราะมีแนวโน้มที่ว่ามันจะบอกว่าไม่เกิดเรื่องแบบนี้ก็ไม่ได้เพราะว่าส่วนหนึ่งมันคือเกิดจากความโลภของคนเราเนาะ
<laughs> ไม่แน่ ค่ะ ค่ะ
มันอยู่ในตัวตนอยู่แล้วว่า
อืม
มันคือความไม่พอ
อืมอืมอืม
พอเราไม่พอแบบอาจจะถึงเขามีเงินเขาก็ไม่พอที่จะหยุดแค่นั้นเนี่ยเขาจะหาเรื่อยๆ
อ่า
จี้หงเองอาจจะแบบไม่ได้ต้องการใช้ร่างกายหรือ
คือถ้าสองคนนี้มีเงินเพียงพอทั้งคู่แหละเจ๊หงเขาอาจจะไม่ได้อยากใช้ร่างกายตัวเองเพื่อมาหลอกล่อผู้ชายเข้ามาก็ได้
อ่า คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่า
สีกาก็เป็นงั้นก็อาจจะแบบ ไม่จำเป็นต้องใช้ภาพวัดไพ่ภาพพจน์ภาพลักษณ์ของวัด
อืม
มาวัดใจใครก็ได้
อืมใช่ค่ะก็อย่างที่เราพูดกันว่าเรื่องเงินเนี่ยสำคัญในชีวิตเลยเนาะซึ่งเงินก็เป็นตัวขับเคลื่อนชีวิตเราพอประไม่ใช่พอประมาณแหละที่หนึ่งเลยแหละ
เหมือนกัน มันก็ ที่หนึ่งแทบจะทุกวันเนาะ
อืม ใช่ค่ะ
จะบอกว่าข้างในเหมือนไม่มีเงินก็อยู่ได้ใช้คำนี้มันใช้ไม่ได้เนาะเอาจริง
ยากเหมือนกันนะคุณจะกินอะไรล่ะใช่ไหมน้ำคุณก็ต้องซื้อแล้วข้าวคุณก็ต้องซื้อ
ใช่
อ่า
แต่ถ้ามีเงินและยังขาดจริยธรรมอีก
อืม อืม
มันก็เป็นอะไรอาจจะเกิดเรื่องอื่นที่เลวร้ายกว่าเดิม
โอ้มีอำนาจไง
อันนี้มันเขาเรียกไงอันนี้เขาเรียกว่ามันยังเป็น simple อยู่
อีกมุมมองหนึ่งที่เราคุยกัน อ่าใช่ใช่
simple แต่ถ้าอนาคตจริงๆคือมันมองได้หลายมุมเนาะ
ใช่ค่ะ
พอมันเรื่องมันใหญ่ขึ้นอย่างเงี้ยมันก็อาจจะสื่อถึงอำนาจการใช้อำนาจได้
ใช่ ใช่ ใครจะไปรู้เผลอๆอาจจะสมมุติว่าเจ๊หงมีเงินเพียงพออาจจะเลิกทำถ้าเรื่องไม่แดง
ถ้าในแง่ของสีกากอฟพอเงินค่าเงินเงินมันเยอะมากใช่ไหม
ค่ะ ค่ะใช่ใช่
ถ้าวันหนึ่งข่าวนี้ไม่ได้ถูกเป็นกระแสเขาก็แค่ใช้เงิน
อืม ใช้เงินไป
จบปัญหานี้ก็ได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
มันคือว่าส่วนหนึ่งของอำนาจเงินเนาะ
อืมแต่สีกาก็มีปัญหาอีกอย่างหนึ่งคือติดการพนันที่พูดไป
อืม
ที่ว่าเงิน
มาก็หายมาก็หาย
หลายๆล้านเนาะเข้าบัญชีก็หายวับหายวับก็เรื่องการพนันนี่แหละที่มีเอี่ยวในคดีที่เขาโดนด้วยเหมือนกันเอาเรามาถึงช่วงท้ายๆของที่เราจะพูดกันละก็คือเป็นเจ๊หงกับสีกากอฟเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นภาพสะท้อนของมนุษย์ที่เขาเรียกว่าอะไรวิ่งตามเงินโดยที่ไม่ได้สนวิธีการ
อืม ใช่โอ้นี่เห็น
มันจะผิดจะถูกไม่รู้อาจจะรู้ก็ได้แต่เลือกที่จะทำ
ใช่ครับก็ต้องบอกว่าเงินอ่ะเองอ่ะไม่ได้ใช่เป็นตัวร้าย
อืม ค่ะใช่
แต่ก็เป็นเหมือนอาวุธที่
<laughs>
เขาเรียกใช้ทำร้ายผู้อื่นเหมือนกันเนาะถ้ามีจริยธรรมเงินก็จะเป็นเรื่องที่เป็นเครื่องมือในการสร้างชีวิตของเราแต่ถ้าเขาเนี่ยมีความโลภเข้ามานะเงินก็จะกลายเป็นกับดักที่จะพาทั้งเราหรือคนรอบข้าง
ใช่ค่ะ อืม
พังได้เหมือนกัน
อืม จริงอย่างที่พี่ว่ามันก็จริงเนาะมันคุ้มค่าไหมในการกระทำกับถ้าเราพูดถึงเคสเจ๊หงเนาะเจ๊หงแกก็โดนคดีอาญานะคะเป็นเรื่องการที่ผิดกฎหมายในการเผยแพร่สื่อลามกเนาะ แล้วก็มีการล่อลวงรวมไปถึงโทษจำคุกก็ถูกจำคุกจริงในประเทศจีนเนาะนั่นแหละเพราะอับอายต่อประเทศชาติเลยด้วยซ้ำเพราะข่าวนี้ค่อนข้างจะเป็นข่าวที่
โอ้ดังมาก
ทั้งประเทศ
แล้วหน้าแกก็ค่อนข้างที่จะเป็นตอนนี้ก็จะเป็นเทรน
อืม เจนใช่
ไปด้วย
ถึงขั้นที่ TikTok ยังสร้างเขาเรียกมีคนสร้างเอฟเฟกต์เป็นหน้าแกเป็นพื้นที่ห้องของแกแล้วมีคนเอามาเล่นเป็นตลกขบขันเฮฮากันไป
อืม เยอะแยะใช่ มันก็จะเป็นตราบาป
และสุดท้าย พอเงินมันหมดไปมันก็เป็นตาบาปของคุณอยู่ดี
ใช่
อืมใช่อันนี้คง
มันก็จะติดตัวเราไป
คือเคสของเจ๊หงแล้วกัน
ใช่ ส่วนเคสของสีกากอล์ฟเนาะ
ค่ะ
สิ่งที่ต้องแลกมาอย่างแรกเลยชื่อเสียง
อืม
พังแน่นอนเลยจากภาพศรัทธาต่างๆกลายเป็นภาพล่อแหลม ซึ่งมัน เห็นได้ชัดเนาะ
อืม อืมอืม
จริงๆมันเห็นได้ชัดแล้วก็วงการพระสงฆ์หรือพระเนี่ย เสื่อมศรัทธาลงอย่างชัดเจน
โอ้ก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นเขาเรียกว่าเอฟเฟกต์ระดับประเทศเลยของวงการสงฆ์
เยอะ แล้วพระส่วนมากก็เป็นพระชื่อดัง
ค่ะอืม
ด้วยเช่นกันเนาะแล้วก็ถูกสังคมจับตามองเกี่ยวกับพฤติกรรมอื่นๆว่ามันยังจะมีอีกไหมยังมี ที่อื่นอีกไหมอะไรอย่างนี้มันก็แบบ
อืม ใช่ใช่ซึ่งแค่บุคคลเดียวเอี่ยวไปแล้วกี่รูปดังไปกี่รูปแล้วถ้ามันจะมีอย่างนี้อีกไหมซึ่งคนเริ่มไม่ไว้วางใจในเรื่องของตรงนี้แล้ว
นั่นแหละ แล้วเขาเองก็ต้องเสียทั้งโอกาส
อืม
ทั้งงานหรือการยอมรับจากสังคมในอนาคตแน่นอน
ใช่ค่ะ
สมมติเราขุด
ซึ่งตอนนี้เขาก็เหมือนว่าจะอยู่ในสันทัเอ้ยอยู่ในทัณฑสถานเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอนาคตทั้งสองคนเนี่ยถ้าจะมีโอกาสได้ออกมาไหมหรือถ้าออกมาแล้วเขาจะเป็นยังไงกันต่อเพราะเอฟเฟกต์ที่เขาทำไว้ก็ค่อนข้างเป็นระดับประเทศระดับประเทศที่ต่างประเทศก็รับรู้เรื่องด้วยเช่นกัน
เกือบจะโลกแล้วตอนนี้ใช่ว่าเกือบจะโลก
ใช่ค่ะซึ่งมันดังมากๆในเรื่องพวกนี้
เวอร์ไวมากๆซึ่งเอาจริงแล้วคือเรื่องทั้งหมดนี้เนาะ มันสอนอะไรเราหลายๆอย่าง เนาะหลักๆเลยคือเงินเป็นสิ่งหนึ่งที่ไม่ได้ผิดแต่วิธีการหาเงิน ในแต่ละคน
ค่ะ
มันเขาเรียกว่าใช้วิธีที่ผิด
ค่ะ
เนาะทั้งในแง่จริยธรรมคุณธรรมเองเนาะ
อืมก็เป็นการสรุปของเราแล้วกันเนาะต่อมาก็จะเป็นแบบศรัทธาที่บอบบางลงแน่นอนอยู่แล้วว่าถ้าเรื่องนี้มันดังขนาดนี้แน่นอนอยู่แล้วเราพูดซ้ำกันแล้วว่ายังไงคนก็ไม่ได้เชื่อถือขนาดนั้นแล้ว
หลงผิดได้ง่าย แน่นอน แล้วก็สุดท้ายเลยคือคนเราทุกวันนี้ล้มได้เพราะความโลภและก็ความลับ
อืมก็
ค่อนข้างที่จะเป็นของคู่กัน
<laughs> ใช่
เลยเนาะเพราะว่าโลกเราไม่ได้จริงๆแล้วโลกมันไม่ได้โหดร้ายเลยแต่คนที่หลอกลวงมักจะอยู่ใกล้เรามากกว่าที่คิด
ก็คือเอาง่ายๆว่าเรื่องพวกนี้มันก็สะท้อนมุมมองให้เราไม่ใช่สะท้อนหาเขาหรอกมันสะท้อนมุมมองให้เราได้คิด ให้เราได้พิจารณาตัวเองละกัน ถ้าคุณเสพข่าวแล้วคุณเอามาใช้กับชีวิตมันจะดีกว่าที่คุณจะเสพเพื่อที่จะไปด่าแชร์ด่าเขาแชร์ว่าเขา ความโกรธความอะไรเนี่ยมันทำได้เหมือนกันแต่ถ้าคุณเสพแล้วคุณเอามาปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตหรือว่าเป็นบทเรียนอ่ะมันจะดีกับตัวคุณมากๆด้วยเช่นกันเนาะ อ่ะพอดูคลิปเราจบอาจจะ ได้ข้อคิดหรืออาจจะคิดตามพวกเราหรือจะมีคิดอีกมุมมองนึงก็ได้แต่ประเด็นที่เราเอามาคุยกันคือเรื่องเงินเพราะเงินมันเป็นสิ่งขับเคลื่อนชีวิตเงินมันเป็นที่เขาเรียกว่าที่หนึ่งเลยด้วยซ้ำแหละมันสร้างความสุขให้เราได้เนาะแต่ก็อย่าลืมว่ามันก็สร้างความทุกข์ให้คุณได้เหมือนกัน
ก็สามารถ ใช่ สิ่งสองเคสนี้ก็หวังว่าจะเป็นเคสตัวอย่าง
อืมอืมอืม
ให้กับใครหลายๆคนเนาะในตระหนักคิดตระหนักรู้เกี่ยวกับ
ค่ะ
ช่องทางหรือวิธีการหาเงินในแง่ของที่ถูกวิธีกว่านี้นะครับเนาะถ้าใครมีเขาเรียกมี
ใช่ค่ะ ซึ่ง
topic หรือเนื้อเรื่องที่น่าสนใจเหมือนกันเกี่ยวกับคลิปนี้อาจจะมีหลายประเด็นกว่านี้ที่เราแบบไม่ได้เขียนเข้าไปหรือพูดคุยก็สามารถมาคอมเมนต์บอกพวกเราได้เหมือนกัน
อืมอืมอืม ใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ อืม ใช่ ซึ่งถ้าใครชอบอะไร feel นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วย แล้วก็คอมเมนต์มาด้วย
ใช่กดกระดิ่ง
กระดิ่งติ๊งติ๊งตั้งตั้งก็กดให้เราด้วยละกัน
ให้เราหน่อย ใช่ถือว่าเป็นค่าขนมให้พวกเรา
ใช่ค่ะ ซึ่งรายการนี้ไม่ fix นะ ถ้าคุณอยากจะมีเรื่องนอกโลก หนัง ละคร เพลง ประเด็น คุณสามารถคอมเมนต์ได้เลย ซึ่งเราจะอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์แล้วลองมาจับมาทำดูว่ามันจะโอเคไหมอะไรอย่างนี้ค่ะ
ใช่ครับ หรือใครมีเขาเรียกกระแสที่เราเป็นกระแสที่พวกเราไม่รู้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาให้พวกเราได้เนาะพวกเราอ่านทุกคอมเมนต์
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
แล้วช่องเราก็มีหลายรายการนะ ทั้ง Value Sport เกม หนัง คุณสามารถติดตามช่องเราแล้วดูครบทุกเขาเรียกว่าฟังก์ชันได้เลยซึ่งก็ฝากช่องเราด้วยละกันค่ะ
คอมเมนต์มาได้ ครับผมฝากด้วยครับ
สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เย้ and